เป็ดชัดป่าก็ได้มีลายอยู่ระาวางังตะมาบ่เถือกช่วงนี้พี่น้องเพราะว่ามันมาแต่เดือนหลังระวังคิดว่ามันบ่มาเนาะปฏิถิมงานพันมาปฏิถงานพันมาพันกระเพาะอยู่พี่น้องแต่ว่าพันกระบาดอีพี่น้องเลยเนาะ บ่าวางกระใหม่รอบสองพี่น้องก็เลยมันบปรงมาพี่น้องอีกเนาะพี่น้องอีกเนาะมืัอนี้ก็มาพอกันคือเก่าพี่น้องอีกบ่าวางกับมาป่าคือเก่าเนาะเพราะว่าบ่าวางกับชะละห้องหนาพี่น้องอีกเนาะมันมันเป็นบุงพี่น้องอีกเนาะว่าบุงนี่มันใช้หอดไซพี่น้องอีกเพราะว่าเข้าใจเผนว่า มีห้อยมูกปลาพี่น้องเอ้ลงมาดุดเนาะแต่ว่าบาวางกะได้มาเบิ้งมาเนี่พี่น้องเอ้มาเบิ้งตัวจริงพี่น้องเนาะกับทักทายสบายดีเด้อมาพบกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้เดินปลาคือเก่าเนาะมาเนี่พี่น้องเอ้เนาะไปพี่น้องเอ้ไปเบิง้งไปชมกันพี่น้องเอ้ว่า ทีมงานทำว่าหมูปลาลงเนาะว่าฉิมีแทฉหรือบอพี่น้องเอ้ยไปไปลุ่นกันพี่น้องไอ้เห็นข่องข้าวเจาะพันบุไปเลยแต่ว่ามาว่างฉลองเข่าไปเบิ้งว่ามีแทฉหรือบอพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ้งกันเออโทษพี่น้องเอ้ยมีแทฉได้นี่พี่น้องว่าด้นหรือบอหรือว่า ไม่ไหเนาะเา้าก็ยังบวบพี่น้องไอ้พวกท่านเข้าไปาว่าบอกว่าก็เห็นแนต่กไก่พี่น้องเลยมันก็นมนุษย์อิลีพี่น้องเนาะว่าห้องนี่มันก็เป็นห้องนำคำพี่น้องเลยมันเป็นห้องนำคำเนาะมันจะเป็นเลนเป็นเลนนำคำพี่น้องเลยมีแต่ปลาไม่ขาพี่น้อง เป็นปลาไม่ขาไปพี่น้องเลยชิลลองบุไปบึงเด็กน่ารักจังพี่น้องเลกดข้างลมเลยพี่แมนดีพี่น้องเลยพี่หอยนี่ดุดแลยพี่น้องเลยเนาะ ดนแล้พี่น้องเลยหอยม,มาดุดเต็มถีบเลย oh. เป็นเตอ๋อเลยพี่น้องเลยมันมันหกนี่พี่น้องว่ามันลงเมบมับน,นติดเพิดพี่น้องเลยดนเนาะระวังไว้มาพี่น้องเลยมาใสา่ โอ้ใส oh, ่ในใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบวงแต่หอยขนาดเลยมันมาบุกอันบุงไม้ขาตัวนี้พี่น้องเนาะนี่ชัดพี่น้องเอ้ยไปเนาะขนาดเลยไปลองย่างไปพี่น้องเอ้ย tam hoa nhanh cho hỏi nhanh phải bố mình cho bố mì hoa hoa nói lời đây Ủa, bên bùng tới lời nói và mình sẽ cuộn trong đây phải nói thôi thương tôi nói thương tôi nhanh lời phải nói hoa nhanh lên โอเคเนาะไปไปบุ่มกันพี่น้องเลยจะมีหอยเงินแน่พี่น้องเนาะมีหอยเงินแล้วก็หอยหมูพี่น้องเอยมาดุดนี่พี่น้องหนาเลยพี่น้องไอระวังการขอได้มาเนาะ ทังปลอกอันนี้ก็ได้เลยเหลือหมามื่อนี่ก็เลยมาเห็นอ๋อพี่น้อยเนาะไม่ขาก็ง่าง่ามพี่น้องยบ่วงต่ล่ำไม่ขาเนาะงามขักเลยพี่น้อยนี่แต่ล่ำง่ายๆเต็มวัตพี่น้องเพราะว่ามันเคยดุดเด้บ่งตอนนี้เนาะ แต่ว่าบ awang ก็มาซ่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันดุ๊ดเบิดแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นมันลงหอยมาน่เนาะมีแต่หอยเก่าๆพี่น้องเอ้ยคาดิพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันเป็นเล่าดแท้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมูมันลง ลงรุดตามเรานี่บ่มีใหมช้างพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาไม่ขาเ้ยครับพี่น้องเ,อเต็มทีบเลยขางขางหยาดเลยพี่น้องเอ้ยมันเป็นปลานำคำพี่น้องเอ้ย เป็นนำขำลายเนาะ<ม>สัดสัดไปอีกหน่อย<ว>จักจะชัดย<ม>ังไี่หน่อยว<ม>านมาอยู่นี่บวงก็บโเหินเลยพป่นหน่อยจมันเป็นสัดยังเนาะ ทุกพ no. oh, ี you know, ่น้องไปน้องคนคาหกเด้อพี่น้องทั้งไปนี่ก็หกแหงดิหกขกพี่น้องนี่เป็นปลาปลาไม่ขาพี่น้องลำเนา

หนามเลยพี่น้องจะเป็นบ่อน้ำเนาะเพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งบุกเลยพี่น้องหมุกป่าลงมาเม็ดเนาะแต่ว่าเบาวางกับโบโหเนาะจากทั่วประมาณอยู่เดือนลังนี่แหละเบาวางมากกับ่บเธอพี่น้องนเาตั้งแต่ต้นมันติดตามใบมันเช่นพี่น้อง ก่อนมากระดุนแบบประมาณอยู่ชําเดือนล่างๆนี่นแหละพี่น้องเนาะมันมาดุดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยวางกับมา,มาบ่าทันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้บ่ชฉันนางนางทาเบื้งจักข้าวนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอช่วงก่อนมันก็มีดิประเภทนั้นก็หอกกระแตนะพี่น้องเนาะตามสายตามดงมันจะเป็นดงเลยพี่น้องเพ่นเป็นดงขึ้นเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็มีลมพัดแห้งพี่น้องเอ้งระวังก็หาอยู่หาก,กินก็บุกคอยได้เนาะเพราะว่าลมมันแห้งพี่น้องเอ้ยอ่า นี่แหละพี่น้องเลยเนาะบรรยากาศมันจะมีลมพัดเลยเด้บยเบาบางก็บรจักทางเือกเลยเท่าไงตามตามเบว่างบ่เน,นี่ตัวนี้จะบอลมันไม่บเดียพี่น้องเลยนี่จนบลอยบ่เลยแต่ว่ามันมาดุดเลยไอเ้เบืบางมันติดกัน bài mại phi nông này tôm tít, khát luôn, luôn, mua này cả con khăn chặt nhảy thêm đấy phi nông, nhưng tại tôm tít, tít này nó, phi bay nông tem, chút nhọt luôn วันเป็นบุงเป็นเลนนี่จะเป็นเป็นโนนเลยนะพี่นองง้อยขึ้นไปถึงเป็นโนโนเนาะแล้วก็มีต้นใหม่ลายพี่นองง้อยต่างต่งนี่มันจะหาแบบธรรมชาติมันเนาะมันขึ้นไปนี่พี่นองง้อยประเภทสัดป่าก็ได้มีลายอยู่ ระวังต้มาบ่เถือกช่วงนี้พี่น้องเพราะว่ามันมาแต่เดือนหลังคนระวังคิดว่ามันบ่ามาเนาะพอดี๋ยเทมงานพันมาเทมงานพันมาพันกระเพาะอยู่พี่น้องแต่ว่าพันกระบได้พี่น้องเลยเนะาะระวังก้มามไอมรอบสองพี่น้องเลยเลยมันบ่ลงมาพี่น้องเนาะ มาวางรอทากะดดนเติบหยุดน้องเนาะแต่เสียงนกเสียงน้องหองบรรยากาศพี่น,อน้องนะพี่น้องเนาะมาวางกา ไปลาพี่น้องเพียงชำ่หนีพี่น้องเองเนาะคลิปหน้าพี่น้องยังคอยพอกันไหมคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดี